P'Aenny จะบอกว่าสายงานด้าน Marketing นะคะ เป็นอีกหนึ่งสายงานที่ตอนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ popular มากๆนะคะ เพราะว่าทุกคนนะหันกันเข้ามาทำงานด้านการตลาดทางออนไลน์กันค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นองค์กรเล็กหรือว่าองค์กรใหญ่ก็ตามนะคะ รวมถึงเป็นบริษัทเรา SME นะคะ ก็ขึ้นมาทำการตลาดทางด้านออนไลน์ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ แล้ววันนี้นะคะ P'Aenny ก็จะมาบอกอีกหนึ่งตำแหน่งงานนะคะที่สำคัญมากๆ นั่นก็คือ Marketing Analyst นะคะ หรือเจ้าหน้าที่วิเคราะห์การตลาดนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตำแหน่งงานที่ค่อนข้างจะสำคัญมากๆค่ะ ในการขับเคลื่อนการทำธุรกิจนะคะ เพราะว่าเขาจะต้องวิเคราะห์ในเรื่องของภาพรวมของตลาด แล้วก็รวมถึงในเรื่องของการวางแผนการทำการตลาดนะคะ เพื่อให้สามารถตอบโจทย์ถึงกลุ่มลูกค้าให้ได้มากที่สุดค่ะ และถ้าหากว่าคุณมีทักษะในเรื่องของการทำการตลาด การวางแผนงาน หรือว่าในการวิเคราะห์ภาพรวมของตลาดนะคะ แล้วก็มีความเป็น expert ในสายงานด้านนี้ คุณก็สามารถลุยเขียน resume แล้วก็รวมถึง